ฮายกระเทย
ว่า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 
นี่หล่อนอยู่ไหนของแผ่นดินนี้คะ
ออกทัวร์ค่ะ กำลังกลับมาจากทะเลชะอำตัวดำปิดปีเลยแก จะกลับเมืองพิษณุโลกสองแควบัดเดี๋ยวนี้ละค่ะ
อุ้ยพอดีเลยมาทางนั้นเลยแก ผ่านหนองมนด้วยใช่ปะมาซื้อข้าวหลามหนองมนมาด้วยเด้อแค่นี้นะงานฉันยุ่งมากอย่าลืมว่าข้าวหลามหนองมนของดีเมืองชลบุรีรอค่ะบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอีนี่มือวางอันดับหนึ่ง เพชรบุรีกับชลบุรี อยู่กับคนละฟากของอ่าวไทย อะไรของหล่อนวะ คนละทางเลยค่ะ ห่างกัน200กว่าโลหล่อนใช้คำว่าแวะซื้อไม่ได้นะคะ อุ๊ย ผ่านพระปฐมเจดีย์ <laughs> ที่นี่ก็มีข้าวหลามเหมือนกันเลิศ ได้มาแล้วจ้าข้าวหลาม เมื่อเพื่อนอยากกินข้าวหลามหนองมน ก็ย่อมได้กินข้าวหลาม นครปฐม <laughs> จ้ะและนี่คือข้าวหลามของเธอ แกะมาให้พร้อมรับประทานจ้ะเธอจ๋า อ่ะ
เนี่ยข้าวหลามหนองมนของดีที่กระเทยคู่ควร หอมหวานมันสมคำล่ำลือเลยแก ทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจักสานดีประเพณีวิ่งควาย
สาธุต่อหน้าไฟให้ฉันบาป จินตนาการสำคัญกว่าความจริงนะคะกระเทยเท่ากับมโน แย่